อัดอีกครั้งหนึ่ง คนที่มาดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นออบบี้ สุดเกรียน ผมได้กระต่ายมามันจะช่วยเร็ว ให้มันเร็วขึ้น เร็วมากชู แต่เราจะไม่ใช้กระต่าย นี่นะครับ กระโดด เกมออบบี้ ง่ายๆโอ้ยง่าย ไม่น่าพูดคำว่าง่ายเลยง่ายเท่าง่ายปุ๊บตายปั๊บ ง่ายปุ๊บตายปั๊บ เราไม่อยากเสียเวลา รีบ อ้าว นี่นะครับ เป็นออบบี้ที่กรีนส์ โอ้ยเกือบลืมต้องขึ้นทางนี้เพราะ ฉันไปทางนั้นไม่เป็น กระโดด นี่ครับ ผมอยากสำรวจมากแต่ใคร ไม่ขี้เกียจข่อยขี้เกียจสำรวจ โอ้ ไม่ นี่ขั้นเทพ อ่ะ กดคิดคอนเทนต์ได้แล้ว ถ้าตายเท่ากับเปลี่ยนเกม ถ้าตายเท่ากับเปลี่ยนเกม คำว่าตายไม่ใช่หล่นนะ โอ๊ย ไม่ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ เราหล่นเท่ากับตายเหมือนกัน ปิดเกม ปิดเกม ปิดเกมด้วยความสูง ตึง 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 ปิดเกมด้วยความสูง ผมขี้เกียจตัดต่อ คุณทุกคนทำว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันตาย ฉันไปอยู่ในเกมอะไรกันน่ะ เพลง เกมไม่มีปุ่มปิดเพลง ติด ไม่กลัว ไม่กลัวติดลิขสิทธิ์ เปิดเพลงเลย ผมเผลอไปตั้งค่าใช้ เอา มันเป็นเดินแบบนี้แทน ชิคเก้น ผมชิคเก้น ผมตายได้ไอ้คุณผู้หญิงตกโลกตายเหรอ เอ้ย ลืม ถ้าตายเท่ากับเปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกมแล้ว ตื้อดึน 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 ยังไม่ได้เล่นถึงไหนเลย ตายฮะ ตายเปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกมมา โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าอยู่ดีๆ หน้าจอ อยู่ดีๆ หน้าจอก็ขยับเองได้ ปิดเกมอะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นทิ้งไว้ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่ากด 1 เกมทิ้งไว้ กด 1 นี่ผมโชว์ให้ดูว่าเกมทิ้งไว้ นี่ เกมทิ้งไว้ ถ้าอยากให้เล่นเกมทิ้งไว้กด 1 ถ้าอยากให้เล่นเกม 99 ให้กด 2 นะครับ ผมไปก่อน บ๊ายบาย กด เอ้ย เดี๋ยวนะ ลืม กด 3 เพื่อเกมแอบแม่กินมาม่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง ข้าไปก่อน さよなら。